สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆ ดิฉันนางสาวมริวรรณบัวทองครูตุ้ยนะคะ ประจำชั้นอนุบาล หนึ่งทับสอง โรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาล ตำบลทับมา อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เด็กๆ เรามาเรียนรู้ สิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิต หนึ่ง ชื่อของสิ่งมีชีวิต สอง ชื่อของสิ่งไม่มีชีวิต สาม ลักษณะของสิ่งมีชีวิต สี่ ลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิต ห้า ประโยชน์ โทษของสิ่งมีชีวิต และไม่มีชีวิต เด็กๆ คะ เรามาเรียนรู้สิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตนะคะ สิ่งต่างๆรอบตัวเรามีอยู่มากมาย และมีความแตกต่างกันออกไป เราสามารถจำแนกสิ่งที่เราเห็นได้ชัดเจน เป็นสองพวกใหญ่ๆ คือ สิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิต สิ่งมีชีวิตได้แก่อะไรบ้าง มีตัวเรา คน สัตว์ นะคะ คือสิ่งมีชีวิต สิ่งไม่มีชีวิต เราจะแบ่งเป็นออกสองประเภทนะคะ ประเภทแรกคือ สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น มีอะไรบ้างคะ เด็กๆ มีตุ๊กตา มีโต๊ะ มีเก้าอี้ มีโรงเรียน มีรถยนต์ มีมือถือ มีโน้ตบุ๊ก แม้แต่ของเล่นที่เด็กๆเล่นนะคะ สิ่งไม่มีชีวิตอีกหนึ่งข้อที่ธรรมชาติสร้างขึ้น มีอะไรบ้าง อ่า เด็กๆ ได้แก่ น้ำตก ก้อนหิน ก้อนเมฆ ภูเขา น้ำนะคะ คือสิ่งไม่มีชีวิต แต่จะเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาตินะคะ ลักษณะของสิ่งมีชีวิตมีอะไรบ้าง การกินอาหาร การหายใจ การเคลื่อนไหว การสืบพันธุ์นะคะ ลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิต ทำไมคะ ไม่มีการหายใจ ไม่มีการเคลื่อนไหว ไม่มีการกิน ไม่มีการขับถ่าย และไม่มีการสืบพันธุ์นะคะ ประโยชน์ โทษของสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิต เช่น ถนนทำไมคะ ถนนมีไว้สำหรับเดินทาง ขับรถ สัญจร แต่ถ้าถนนชำรุดแล้วทำไมคะ ก็อาจให้เกิดอุบัติเหตุได้ บ้านก็ที่มนุษย์สร้างขึ้น บ้านมีทั้งประโยชน์และโทษนะคะ ประโยชน์ของบ้าน เด็กๆก็จะได้อยู่กับครอบครัว เป็นที่หลบฝน หลบแดด และเป็นที่พักอาศัย โทษของบ้านถ้าดินเกิดทรุดทำไมคะ ทำให้บ้านถล่มได้ บ้านมีรอยร้าวนะคะ พืชก็มีประโยชน์นะคะ ไว้ทำไมเอ่ย เอาไว้รับประทาน แต่ถ้านักเรียน มีอาการแพ้ก็คือโทษของพืชนะคะ ทำไมคะ ทำให้ผื่นเต็มตัว คันได้หรือแน่นหน้าอก เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆมีอาการแพ้มากๆ เด็กๆจะต้องไปไหนคะ จะต้องรีบไปหาหมอทันทีเลยนะคะ
เด็กๆ คะครูตุ้ยจะยกของตัวอย่างนะคะ เช่น สิ่งมีชีวิตคือพืชนะคะ และสิ่งไม่มีชีวิตคือขวด ซึ่งสามารถอยู่ร่วมกันหรือพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะคะ สิ่งมีชีวิตก็คือลำต้น สิ่งไม่มีชีวิตก็คือขวด สองอย่างนี้เราสามารถจับมาอยู่คู่กันได้โดยนะคะ ขวดสามารถเป็นกระถางต้นไม้ได้นะคะ อันนี้สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ส่วนก้อนหินนะคะ เกิดขึ้นเองจากธรรมชาติ เห็นไหมคะเด็กๆ ก้อนหินเกิดขึ้นเองจากธรรมชาติ ครูตุ้ยก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย